จริงๆเราเล่นมากี่เรื่องแล้วภาพยนตร์
ถ้าภาพยนตร์จริงๆแค่สองครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นซีรีส์มากกว่าเรื่องแรกก็ Diary to See ครับเมื่อหลายปีแล้วแล้วก็อันนี้
อืม อุ้ยห่างไปนานเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับประมาณ6 ปีได้มั้งครับใช่
อืม
เออ
6 ปีเลยเหรอคะ
ปีถ้าเป็นหนังโรงนะครับระหว่างทางก็จะไปเล่นซีรีส์อยู่เรื่อย
เออ เออแสดงว่ามาเรื่องนี้ก็คือมาจากการ
ที่ห่างที่
casting เองเหมือนกัน
ๆใช่เรื่องนี้ผมก็โดนพี่เต๋อเรียกตัวมา casting เหมือนกันครับใช่
เออ
ตั้งแต่ปลายปีถึงตอนนี้ก็คือ
ที่ห่างหกปีเพราะอะไรอ่ะ ที่ห่างตั้ง6 ปีเพราะอะไร
เพราะว่าก็มันเป็นจังหวะของผมด้วยมั้งครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะเล่นหนังเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าหนังมันต้องมีการแบบ
เออ
casting มีการแบบเชิญชวนเรียกเราไป
อืม
casting อะไรเงี้ยครับก็จังหวะมันมา6 ปีอย่างนั้นพอดีก็ตามนั้นฮะ
อย่างช่วงนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้ก็คืองานติดต่อกันเยอะมากเลยพี่
อ่า
ครับอ๋อก็ เรื่อยๆครับก็จะมีติดต่อมาตั้งแต่รอบปลายปีที่แล้วมากกว่าที่จะเป็นแบบที่ผ่านมาก็จะเป็นซีรีส์สาธุภาคสอง
อ่า
แล้วก็มาเป็นหนังพี่เต๋ออันนี้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึงที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นซีรีส์ครับก็น่าจะได้ on ประมาณกลางปีอะไรอย่างเงี้ย
คืองานการแสดงเราก็ยังไม่หายไปไหน
เออ
ครับก็มีเรื่อยถ้ามีเรื่อยๆก็ดีครับขอบพระคุณที่นึกถึงนะครับก็
อ่ะ
จริง
เราก็ยังชอบการแสดงอยู่
เออ จริงๆเพชรมองเรื่องระบบของการ casting ยังไงบ้างคะทุกวันนี้ที่เหมือนแบบประเทศไทยแบบส่วนใหญ่เปลี่ยนเป็นระบบ casting เพื่อแบบ
หา
ให้มันดู
อืม
สิ่งที่แบบ
แบบมีคนเหมาะกับ character นั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุดอะไรแบบนี้
มันก็ผมว่ามันก็แล้วแต่ opinion ของ องค์กรนั้นๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะได้จุดไหนเป็นจุดแข็งในการทำ ผลงานของเขาแหละถ้าเกิดอยากได้แบบความใกล้เคียง
อืม
มากๆกับตัวละครหรือความอะไรที่มันแบบว่าไปคลิกกันได้ก็คงอาจจะต้องผ่านการ
อืม
casting แต่การที่ไม่ได้ต้อง casting การเหมาะสมอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อใช้ magnet หรือความเหมาะเขาเห็นว่าเหมาะสมอยู่แล้วเพราะว่าคนคนนั้นมีภาพจำที่แข็งแรงพออยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ได้เรื่องที่ผิดผมว่ามันแล้วแต่ way ที่เขาจะเลือกไปใช้มากกว่า
อ่า
การ casting มันคือการแข่งขันกันรูปแบบหนึ่ง
แล้วของเพชรอืม
ครับ
เวลาเราต้องไป cast มันมีลุ้นขนาดไหนคะว่าเราจะได้ไหมหรือเราจะยังไง
อืม
ผมน่าจะชินไปแล้วฮะเพราะว่าผมก็อยู่อย่างนี้มาตลอดอยู่มาเรื่อยๆครับก็ใช่มันก็คือการแข่งขันแต่ว่ามันเป็นการแข่งขันที่มันก็คือโอกาสของเรามันคืองานของเราเหมือนกันนะครับเราแค่ไม่ต้องเดินไปออฟฟิศไปทำงานทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสโดนเรียกไป
อืม นะอืม อืม
casting เราก็พร้อมที่จะเดินเข้าห้อง casting เหมือนกัน
แสดงว่าก็ผ่านความผิดหวังมาเยอะเหมือนกัน
ใช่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 ครับมีทั้งได้และ
หลายๆโปรเจกต์ เออ
ทุกๆครั้ง
ไม่ได้เป็นเรื่องปกติ
พี่เพชรมองว่าภาพจำของการ์ดไดรี่ทุซี่มันทำให้บทเรา
อืม
อาจจะโดนแบบ
จำกัด
ตี
จำกัด
คนตีกรอบไป
กรอบ
อืมใน
ว่าเราต้อง
คนอาจจะติดภาพไง
LGBT เท่านั้นอะไร
อ่าใช่ถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงแรกๆตอนที่แบบเพิ่งเป็นหนังหรือตอนซีรีส์ดังแรกๆก็อาจจะมีโอกาสครับเพราะว่าบทช่วงนั้นก็จะเข้ามาเป็นแบบ
อืม
LGBT ค่อนข้างเยอะอันนี้มันก็อยู่ที่เราแล้วเราก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะ
อืม
เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบมีบทอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นแล้วก็อดทนรอหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นมันก็แล้วแต่ way ครับใช่มันก็ได้หมดเลย
เออ
แสดง
ใช่
เคลียร์ภาพ
ว่ามัน
เลือก way นี้
แต่เราติดเป็นภาพจ
เคลียร์ภาพจำนานไหมเพชร
ใช่โอ้อันนี้อาจจะต้องถามทุกคนแหละครับว่าเคลียร์ใช้เวลานานหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตัวผมอะผมรู้ว่าผมเป็นผมยังไงอะไรยังไงเพราะเราในฐานะนักแสดงเนาะเราก็ทำเต็มที่ในเวลาทุกครั้งที่เราได้บทมาไม่ว่ามันจะ
เออ เออ
ไปสุดทางไหนก็ตามอะไรเงี้ยว่ามันคืออาชีพของเราเราก็รักตรงนั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายมันคือคนดูทุกคนนี่แหละครับที่จะเป็นคนตัดสินว่าแบบเอ้ย
อืม
หลุดภาพจำไปแล้วหรืออะไรยังไงอันนี้มันก็คือ
อ่า
opinion ของทุกคนครับ
ตอนนั้นที่เรา casting แล้วก็ภาพจำคือ
ก็แสดงว่าตั้งแต่
LGBT เนี้ยมันยากต่อการได้งานงานหนึ่งไหมคะ
ถ้ายุคแรกๆในช่วงอย่างที่ผมบอกว่าตอนที่แบบเพิ่งถ่ายตุ๊ดซี่ on ตุ๊ดซี่เสร็จใหม่ๆผมว่าก็ประมาณหนึ่งยากประมาณหนึ่งครับเพราะว่าคนก็จะจำเรากับภาคนั้นแล้วก็เหมือนมันทำงานกับเขาเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยภาพลักษณ์ตรงนั้นมันเลยทำงานกับเขาเยอะบางทีมันก็เลยแบบอาจจะต้องมีการเป็นช่วงบ้างหรือแบบลองกล้าที่จะไปรับบทที่มัน
เออ
ยากหรือเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ย
จริงๆมันมีผลกับ
ส่วนตัวพี่เพชรอยากสลัด
เออ
ภาพจำที่คนจำว่าเราเป็นกัดออกเพื่อที่จะได้รับบทที่
หลากหลายขึ้นไหมหรือว่าแบบ
ครับผมไม่ได้ติดเรื่องภาพจำแต่ผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาส ทางการแสดงให้กับผมมากกว่าเพราะมันคือเส้นทางหนึ่งที่ผมเลือกในการใช้ชีวิตแล้วก็
อืม
ใช้อาชีพนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายคือคุณจะยังรักตัวกัดอยู่ผมไม่ได้โทษอะไรครับคุณจะยังจำได้ผมก็ดีใจเพราะมันก็คือผลงานที่ผมเคยทุ่มเทมาครั้งหนึ่ง
ยัง
แล้วทุกครั้งที่ผมเดินต่อไปทำต่อไปอยู่อย่างเป็นพระเอกชัยในสาธุก็เริ่มมีคนแบบจำผมเป็นพระ
อืม อืม
ไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เลยดีใจผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนจะต้องแบบตัดขาดจากภาพใดภาพหนึ่งแต่ขอให้ทุกคนยังเปิดรับ การแสดงของผมในผลงานต่างๆอยู่เรื่อยๆอันนั้นผมคง happy ครับ
แต่อีกมุมนึงเราก็ภูมิใจตัวเองหรือเปล่ามันทำให้คนแสดงว่าเราตีบทแตก
อยาก
อืม
อ๋อครับอันนั้นผมภูมิใจในตัวเองแน่นอนครับ
เออ ทุกวันนี้ทุก
เออ
ครับ
คนยังเรียกเราว่าเป็นลูกกระเทยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อได้ครับก็ยังมีแม่ๆหลายคนบางทีเขาก็รักเราอย่างไงเขาก็มาทักเราใน way นั้นเราก็ขอบคุณอะไรอย่างนี้แล้ว
อ่า
หรือว่าเรียกเราว่าแม่อย่างนี้
ก็โอเค
เออบางคนเรียกเราว่า
เออมีใช่บางคนก็เดินเข้ามาคุณแม่
มีเหรอ แม่เพชรเนี่ยเหรอแม่กัสเนี่ยเหรอ
การ์ดเลยแม่การ์ดใช่
แม่การ์ด
ยังมีเรียกอย่างนี้
มีแต่ก็น้อยลงครับเป็นน้อย
มันเลยมันรุ่นแล้ว
เออ
ลงเรื่อยๆตอนนี้ก็เดินมานิมนต์หลวงพี่อย่างเดียว
อ่
อ่า
นะครับใช่
อ่าก็
สาธุ
า
มี
แล้วสาธุแล้วเออ
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นใช่
ตอนสาธุนี่โกนจริงไหมคะ
คนจริงครับคนจริงคนเมื่อปลายปีที่แล้วนี้ก็ยาวแล้วครับ
เออ
อ่าเรียกได้ว่าเรา
โอเพชรก็เวลาไปทำงานแสดงรับงานเราก็ไปสุดเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าตาม character เลย
เออเราสุดทุกทาง
ครับตาม character เลยครับมีผู้กำกับคนไหนอยากให้ไป way ไหนถ้าเรา เห็นว่าเหมาะสมเราชอบเราก็ลุยได้หมดครับ
เรามีข้อจำกัดไหมครับที่แบบว่าเราจะไปสุดขนาดไหนที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นเลเวลนี้ผมคงไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในการ
ผมว่าผมไปได้หมดนะแล้วผมก็สนุกด้วยครับผม
อืม อืม
enjoy มันไม่น่าเบื่อครับสำหรับผมบางทีถ้ามันเล่นซ้ำๆเดิมๆผมอาจจะขี้เบื่อมั้งมันก็จะเบื่อได้ถ้าเกิดมันมีโอกาสใหม่ๆก็สนุกแต่ก็ไม่ใช่ว่าซ้ำไม่ได้นะซ้ำก็ได้ครับแต่มันก็ดูกันเป็นชิ้นงานไป
เออ ชิ้นงานไปจะไปจ็อบอืมอ่ะน้องพี่มีคำถาม
ใช่ ครับ
เอ้ยอะไร
ค่ะ
มีคำถามอะไร
อัปเดต
โอ้คิดไม่ทัน
จ๊ะ
อีก
เออมีคำถาม
โยนหาเพื่อน
อยากถามมานาน
อะไรจ๊ะ
อย่า
แล้วงับไม่ทัน
เรื่อง
อะไรอะไรรู้ยัง
เรื่องงานจบยัง
เออนางถามเลย
อย่างเรื่อง
เรื่อง
ถามเลย
เอา
อ่ะ
เอาเรื่องความรัก
อัปเดตความรัก
อ่ะ
เอาความ
หน่อยเป็นไงบ้าง
เออน้องพี่อยาก
รักเห็นเพิ่ง
เออ
ถาม
โพสต์
ความ
งับ
หนึ่ง
รัก
ไม่ทัน
ทศวรรษกับอีกกี่ปี
13 ปีแล้ว
12 13 ปีนี้มั้ย
อุ้ยเอาแล้วนะ
ไม่เป็นคำถามที่ผมก็ชวนกันนึกอยู่ว่าล่าสุดสรุปกันได้
เอ้ยลืม
อ๋อ
ว่ากำลังจะครบ13ปีครับ
อ่า
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ามีความติดกันว่า ยังไงกันแน่ครบวันไหนอะไรเงี้ยเหรอ
จำได้ว่าครบวันไหนแต่พอเริ่มนานบางทีไม่ได้มาลง detail ว่าตอนนี้เท่านี้แล้วตอนนี้เท่านี้แล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองจนไม่ได้มา detail ครับแต่ก็
เออเออ เออ ประมาณ13
13 ปีครับใช่ครับ
เรามีวันครบรอบกันไหมแบบว่าพอใกล้จะ
มีครับมีครับ
อืม
เป็นไงบ้างรัก13
ก็
ปี
ความรักที่ลงมาราธอนเหมือนกัน
เออถือว่าแบบ
ครับก็ดี
มั่นคงนะยาวนาน
ดีดีครับเพราะว่าสำหรับผมมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุ้นเคยแบบมันไม่ใช่แบบ puppy love ไปแล้วอะเพราะมันระยะเวลานานเนี่ยมันคือแบบเพื่อนที่ใช้ชีวิตด้วยกันร่วมเดินทางผ่านช่วงเวลา
อืม
อืม
และเติบโตมาด้วยกัน
อ่า
นานพอสมควรอะไรเงี้ย
เราวางแผนอนาคตชีวิตคู่กันยังไงบ้าง
อืม เออ
ก็ยังไม่ได้แบบว่ารีบหรืออะไรชัดเจนขนาดนั้นครับก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะถ้าเกิดวันไหนเรารู้สึกว่าถึงเวลาอะไรยังไงก็เมื่อนั้นดีกว่า
อ่
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ถึงกับแบบว่ามี
า
plan ในหัวว่าแบบเอ้ยจะแต่งตอนนี้นะตอนนั้นนะ
ยังเลยยังไม่มีขนาดนั้นครับยังแบบว่าทำงานกันอยู่
ยังหนุ่มสาวอยู่เนาะยังวัยรุ่นเนาะ
ก็เรียกว่าหนุ่มสาวก็ดีนะเพราะเริ่มรู้สึกว่าจะ40ได้ไหมเหมือนกันไม่นานเนี่ย
สร้างตัว
เออ
เราตั้งตัวอยู่
วัยรุ่นสร้าง
จริงๆเรามีวิธีดูแลความรัก
ครับ
กันยังไงบ้างถึงได้ยืนยาวมั่นคงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโห
เผื่อ น้องคนนี้อยากได้เป็นเคล็ดลับ
นั่นสิผมว่าไม่ค่อยกล้าจะเป็นแบบกูรูตอบอะไรเรื่องพวกนี้หรอกมันก็
เอาไปใช้
มัน คงเราก็คงต้องอยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจแหละมั้งครับบางทีแบบการที่เราจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งต้องมาเปลี่ยนให้เราอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนั้นมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้ความพยายามเยอะขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่ดีที่แบบมีความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันได้เนี่ยผมว่ามันก็จะ ไม่ต้องแบบว่าพยายามกันเยอะแล้วมันก็จะอยู่กันโฟลว์ขึ้นมั้งครับ
อื
มันเหมือนแบบความพอดีพอดีอะครับไม่ต้องพยายามไป
ม อืมอืม
ดีขึ้นหรือให้เขาต้องดีเพื่อเราอะไรเงี้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นอย่าฝืนกัน
อย่าฝืนอืม
อย่างพี่แปมเขาคุยเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานอย่างนี้ไหม
เยอะ ก็ไม่มีครับก็ไม่ได้แบบซีเรียสเหมือนกันก็เคยคุยกันแล้วเขาก็แบบก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็จอยทำงานกันทั้งคู่
ประมาณนั้นเหมือนกัน ใช่
อืมอ่ะโอเค
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
เพชร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
อ่ะก้าวหนึ่งตำแหน่งขึ้นโพเดียมค่ะ
อินเสิร์ตใช่ไหมครับ
ให้เพชรของกล้อง